ครับผมขออนุญาตต่อยอดเลยนะครับที่ท่านผู้บริหารเราได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าห้าสาว New Faces ของเราในปีนี้ มีใครได้รู้กันไปบ้างแล้วแต่ว่าจะสวยงามน่ารักขนาดไหนวันนี้เราได้เจอตัวเป็นๆของเขาแล้วแน่นอนนะฮะขอให้ทุกคนเตรียมตัวกันก่อนนะครับขยับขยายกล้องอะไรต่างๆให้เต็มที่นะครับพี่ๆสื่อมวลชนฝากด้วยนะครับตอนนี้เพราะเราจะมีการเปิดตัวกันแล้วนะครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยครับกับพรีเซนเตอร์ Mistine New Faces สองพันสิบสาม ครับกับการรวมตัวของห้าสาวดาวรุ่งจากทุกค่ายและนี่คือปรากฏการณ์ใหม่จาก Mistine ครับเชิญครับ
Everyone say you're amazing, you're amazing. Say no, gotta do it now. Say what? It's not that you're bleeding, but you're through now. Say what? I know that you need it, you can't leave now. So run, so run. Everyone says you're amazing now that you're clean. But you know who the real ones are, 'cause you've seen. There's only one question I want to ask. Is it here when you hear? Everyone say you're amazing. Does anyone ask you? Do you cry in your sleep and you feel okay? Do you run? Thinking it's Tuesday, you got to let it go. So run. Pretend you don't see it, if we can't read the mind. Then run, so run. Everyone says you're amazing now that you're clean. Only you know who the real ones are, 'cause you've seen. There's only one question I want to ask. Is it here and when will you hear? Amazing. Does anyone ask you? 'Cause I know that you're real. Amazing, amazing, amazing.
You're amazing. Say hello, how you doing now? So you run. It's not that you're feeling, but you're feeling now. So you run. I know that you mean it. You gotta let it know. So you run. So you run. Everyone said you're amazing now that you're here. Only you know the real ones out 'cause I see. There's only one question I want to ask. Is it here when you hear? Everyone say you're amazing. Does anyone ask you? You cry in your sleep and you feel okay when you run. You thinking it's doomsday, you got to let it go. So you run. Pretend you don't see it, you can't leave it all. When you run, so you run.
มีเสียงเท่าไหร่กรี๊ดมาให้หมดเลยนะฮะนี่คือพรีเซนเตอร์ Mistine New Face สองพันสิบสอง สุดยอดมากสวัสดีครับสวัสดีทั้งห้าสาวเลยนะฮะโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะผมขออนุญาตถามเลยทั้งห้าท่านนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นพรีเซนเตอร์ New Faces ของทาง Mistine นะครับปีนี้นะครับตลอดทั้งปีได้เห็นเธอทั้งห้าคนแน่แต่ติดตามเอานะครับว่าใครจะเป็นผลิตภัณฑ์ไหนช่วงไหนนะครับคอยติดตามทั้งห้าคนเลยนะครับรับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ดีๆแน่นอนถามความรู้สึกกันก่อนเลยครับเริ่มต้นที่น้องมิ้นนะคะความรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Mistine ในครั้งนี้ปีนี้ยิ่งใหญ่ด้วยสดใสด้วย
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกได้เป็นเกียรติมาก ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มิสทีนทุกคนนะคะ ที่ให้โอกาส แล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่กับพี่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ดีใจที่เป็นตัวแทนสาวสมัยใหม่ค่ะ
ครับผมขอบคุณน้องมิ้นครับ เอาละครับต่อไปครับน้องปูครับเชิญครับ
ก็ปูกับบิ๊ก โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเออมันมันน่ากลัวมากกว่านะครับเสียงเมื่อกี้มันน่ากลัวมากกว่าตื่นเต้นนะฮะ ขอบคุณมากพี่ที่น่ารักกันรู้จักกันด้วยเอาคุณปูครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ปูกับมิสทีนจริงๆเป็นเหมือนครอบครัวนะคะ เพราะว่าปูอยู่กับมิสทีนตั้งแต่ปูเข้าวงการแรกๆตั้งแต่ปูอายุสิบหก สิบเจ็ด ตอนนี้ปูยี่สิบสามแล้ว เรียนจบมาแล้ว เราเป็นเหมือนครอบครัวกัน ถ้าเกิดนึกถึงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางดีที่สุดในประเทศไทยเราก็ต้องนึกถึงมิสทีน
ครับ
และปูภูมิใจมากที่ได้พรีเซนเตอร์มิสทีนอีกครั้งภูมิใจ
โอ้โหนะขอบคุณปูมากครับ แหม ผมไม่หลังพูดกับน้องปูต้องแบบเฮ้ยนายนายรู้สึกไงบ้างอ่ะนี่นะ <laughs> เป็นสาวที่เท่มากเลยนะจากน้องมิ้นสาวหวานเป็นสาวเท่ต่อมาครับน้องยาย่าครับเชิญครับ
ค่ะก็ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้เป็นหนึ่งในสามมิสทีนนะคะ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของมิสทีนนอกจากเอิ่มเป็นคนไทยทำแล้ว ผลิตภัณฑ์นี้มีคุณภาพที่ดีมาก แล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปค่ะก็
ครับ
คิดว่า คนทั้งประเทศใช้ได้หมด ก็รู้สึกดีมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนมอบสิ่งดีๆให้กับคนไทยค่ะ
ผมขอบคุณยาย่าครับโอ้ยหนึ่งสาวหวานอมเปรี้ยวเลยนะครับต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันมา น้องมินครับเชิญครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมขอผมขอเมาส์นิดนึงได้ไหม แล้วไอ้หนุ่มๆสองคนเนี้ย คุณพอสลันเนี่ยกับคุณเพชรเนี่ยโอ้โหสาวๆเดินลงมานี่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคุยกันสองคนเลยนะ นะฮะโอ้โหแบบว่าหน้าตาเป็นประกายมากแต่ว่าพอสาวคนที่สี่เนี่ยน้องมินเดินมาคุณพอสมีอย่างนี้ด้วยนะฮะ ผมเห็นผมเห็น คู่นี้นี่สุดยอดเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะนี่คือเรื่องปกติของผู้ชายที่เห็นสาวๆน่ารัก
ค่ะ ให้กำลังใจค่ะเป็นเพื่อนร่วมงาน
อันเน่ เออ แต่สายตาดูเศร้าๆแต่น่ารักน้องคนนี้น่ารักนะครับร่วมงานกันนะฮะครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดนะคะ ก็มินก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะคะ ในมิสทีนมินก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันมาตลอดเวลาที่ได้อยู่กับทุกคนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในสามมิสทีนทุกคน สวยทุกคน แล้วก็น่ารักทุกคนนะคะ มินก็ดีใจที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มิสทีนแล้วก็เป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็อยากให้คนไทยได้สวยแบบมิสทีนอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
และนี่คือน้องมินครับขอบคุณมากๆครับ หนึ่งสาวของเราตรงนี้นะครับขอเชิญเลยครับน้องใบเฟิร์นครับ โอ้โหมาสองปีกซ้ายขวาเลยนะฮะใบเฟิร์นจากเชิญจาก
ก็ เฟิร์นต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของเฟิร์นนี้คือเฟิร์นคงเหมือน <laughs> คงเหมือนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีโอกาสได้นั่งรถผ่านบิลบอร์ดสวยๆบิลบอร์ดหนึ่งที่ที่เหมือนกับเป็นความใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะเป็นเป็นตัว
ครับผม
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนความสวยของ
เดี๋ยวสิ อ่า
ของสาวไทยเลยก็ว่าได้ค่ะแล้ววันนี้มีโอกาสได้ขับรถผ่านอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าด้วยความรู้สึกอีกรู้สึกหนึ่งที่เห็นตัวเองอยู่ในบิลบอร์ดนั้นข้างๆพี่ๆสาวสวยที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆก็มันยิ่งกว่ายิ่งกว่าฝันนี่ค่ะต้องบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะคะ
ครับผม และนี่คือความฝันของเธอ วันนี้เป็นจริงแล้วนี่คือน้องใบเฟิร์นครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งห้าสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับน้อง Yaya Urassaya สเปอร์ น้องมิ้นท์ ชาลิดาวิจิตรวงทองครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับน้อง Poo Praiya ลุนเบิร์กครับ น้อง Min Peechaya วัฒนามนตรี และน้องใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ครับโอ้ขอบคุณห้าสาวมากๆขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ